เก็บผมสวัสดีครับผมนะ ต้นไม้ลง ลงแล้วลงแล้วลงต้นไม้แล้ว
นั่นไม่สู
แล้วมันลง
ลุงโอ้ย
มันลงแล้ว
ยกแม่อย่าพึ่ง
มันต้องยกลงก่อนนี่ลุง
มันต้องยกลงก่อน
ไปเปิดได้ได้
เพิ่นย่านเพิ่นย่านสี่ห้าร้อยเลยเนาะ
ถอดออกเลยถุงมือนะเดี๋ยวก็รุดอะฮะถุงละห้าร้อยแล้วก็ปรับเด้อ
เอ๊ะ
ถุงละห้าร้อยนะพี่แอนนะ
เจ้าแล้วจะโดนปั๊บอยู่นี่
โอ้จ่ายเลย
บอกไปจะโดน
ย่านแต่มันเลอะมือนั่น
เอ๊ะลุง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินขนมเด้อ
เป็นมายาอาชีพมาอยู่พี่เด้อ
ของหวานเด้อ
น้ำก็เป็นเหนียวๆดำเพิ่นว่าอาบน้ำอยู่พี่เพิ่นสิเมื่อขาวอยู่บ้านกกอกเพิ่นว่า
อืม
ยาอาชีพเอาปานบ้านกกอกบ่ใส่น้ำบาดาลเลยนี่มันเป็นน้ำบาดาลหมดแล้วพูดอะไรเกินจริงนะยาอาชีพ
น้ำบาดาลกกอกมันน้ำบาดาลจืด อันนี้มันน้ำบาดาลเค็ม
ใส่
นี่ละ
โอ้ยไปหาเว้ามันน้ำบาดาลเข้มน่ะ
ก้อยก้อย
น้ำบาดาลบ้านเจ้าบ่น้ำบาดาลจืด
น้ำก้อย
น้ำบาดาลเป็นน้ำกร่อยทั้งหมดแหละ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดยูทูบตอนนี้เรา
น้ำกร่อยน้ำกร่อย
น้ำมีด่างน่ะ
ก็ เอาเบี้ยต้นไม้นะครับที่
อย่าปึกอยู่น้ำข่อยต้องสลาดอยู่น้ำข่อยนะ
รับรับมาจาก
ห้ามปึกเด็ดขาด
อ่าสวนดอกไม้นะครับ
ครับสวนดอกไม้มาพ่อ
น้ำฝน อ่าบ้านหนองบง
มีด้วยพ่อเอ้ย
มามาลุงวาง
ตำบลหนองบัวนะครับอำเภอภูเรือจังหวัด
พูดนะเราบรรยายบอกเบิร์ดได้ว่ามาตรใส
เลยนะครับ มาอย่างนี้
เอ้ย
ละเอียดยิบ
นี่ก็เป็น
มาจากอ่าเมียงเลยผ่านถนนเส้นหลักกิโลเมตรนั้นกิโลเมตรนี้ผ่านมาถึงเวลา
เออ จะได้
ยี่สิบเอ็ด
นั้นเวลานี้
เออ
สิบเอ็ด
จะได้ว่าถนนหมายเลขที่สองหนึ่งศูนย์อ่ะสองศูนย์หนึ่งสามมูนี่ที่เขาแลนผ่าน จะได้บอกให้เจ้าบ่นี่
โอ้
ฮะ
มันก็จี้ว่าได้แล้วเนาะ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสามตัว
สองหนึ่งสองหนึ่ง
เออสองหนึ่งสองหนึ่งอันนี้มัน
ผู้เรือล่ะ
อันนี้แล้วมันติ
ดอกอหย่างไรเนี่ย
ถนนทางหลวงแผ่นดินแล้วเนี่ยหมายเลขสองหนึ่ง
เขาอุดรแล้ว มันที่เขาอุดรนะเด้อฮะ
เอาอีกยังไง ลูเวล่ายังไง
บอกเขาเนี้ยเฮ้ย
ลูเวล่ายังเปิดเบิ่งจักตัวพิมพ์ไม่ถือได้อดอกยังก็ได้
ดอกเนี่ยพอ
เยอบีร่า
อืม
อ่านห้าร้อย
ห้าร้อย
นึกว่าห้าบาท
อ้าวได้จ่ายแล้วคนละห้าร้อยนะ
อันอันเฮ็ดงานยานแต่มือเลอะนั่น
ได้จ่ายแล้วนะคนละห้าร้อยนะ
มันซื้อมาต้นละสี่บาทเปิดมันขายหาร้อย
โอ้ย
ลุงสี่บาทเองนะ
โอ้
คุ้มเป็นคุ้ม
คนละห้าบาท
นะโอ้โห
ป้าคนโจรมันไก่เลย
เฮ็ดหยังอยู่อันนี้อะไรเข่าไปจักคน
เออ
โอ้ยปาดไปเฮ็ดเคยเฮ็ดนะเฮ็ดนะ
โอ้ยครับก็ที่ว่ามาทาลุงเดี๋ยวก่อนอยู่จัก
โอ
หาเบิ่งซะก่อน้นะ
มันบอก
ยถ่ายห่วงกรอบเบิดพุ่นบ่
โอ้ย ฟังอย่างอะไรสิเราแหงว่าโลกจะเศร้ายานอยู่นี่แม่นหาคนละล่ะ
บ่แม่นห่วงมันหักเบิดแล้วบ่ ว่าบอกว่าลูกสาวนะ
ยกขึ้น ยกขึ้นสิบ่คุบ
อ่าเฮ็ดพี่สาร
เอามาเยี่ยมมา
โอ้ยเฮ็ดข้าวเฮ็ด
อ้าว
มามา
น้ำมาถ่าคนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเลยไหม
เปียเบิดเลย
พูดแล้ว
มันเป็นบ่เหมือนบ่าว
มา
ดาดาคือเดียว
อยู่ อีท่าโลด
อืมคือวานตีเขาแล้วแล้วเด้อเดี๋ยวนี้นะไปตั้งหา
มา
ปล่อยละสุวรรณสุเจ้าสีเข่าใส่กระสอบเลยนะคอนเทนต์สีเข่าใส่กระสอบแล้วมาปั่นเข่าปั่นน้ำแล้วบ้านนี้
มือแม่ เออ
โอ้ย
บ่ค่อยเบิ่งอยู่แล้วบ่มีไปเลย
นัดกันแล้วเนาะลุงวางเนาะ
เออ
นัดกันแล้วแต่ว่าย่าชีบอกว่าเดี๋ยวลุงสิให้ทาลุงก่อน
บุ้ย
เออเฮากระทาแล้วเนาะลุงวางเนาะ
ถ้าหมู่คืออยู่ มันเมื่อยเฮ็ดสองคนสามคนน่ะ
ผมว่าไม่ได้แย้งเนาะ ผมว่าไม่ได้แย้ง
แย้งกระปูเรียบร้อยแล้ว
นี่
เอาพาล้างกันเด้ออ้ายข่อยเด้บ่ได้สู้ไปเอาน้ำลาวบ่สุเจ้า
ว่าแม่นเนี่ยแย้งอัน
บ่ได้ฮู้จักคนแถวนี้บ่
แย้งอันนั้นเดี๋ยวแย้งอันเท่าอันข้างป่าเดี๋ยวก็จะเอาไปปูเรียบร้อยแล้ว
มันตีแล้วบ่นี่
โอ้ย
อ้ายวินครับ
เบิดตอกจักร้อยวาง
ผมอันนั้นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะตกใส่มันก็ว่าสาม
วินครับครับผม
ไม่ได้นับครับโอ
ร้อยนี่ละมันมีหลาย้เด้
ยตีสามบาทก็แล้วล่ะ
ฮะบ่ได้นับบ่
เออลูกพวกพื้นตีขึ้นหนึงก็แล้วเลย
คือบ่นับ
โอ้ยมันบ่อยากให้หมู่ได้น้ำปฏิเอาแล้ว
อยากให้หมูได้น้ำติ
เออ
โอ้
เนาะ
กำลังตีดอกเลยนี่กำลังตีดอก ดอกกำลังกินกีกินกี
มึงจักอยู่บ่คนอยู่นี่ดอกอย่าง
นึกว่าต้นไม้อยู่ถึง
โอ้อันนี้ก็บ่จักคือกันนั่นแหละ
มันกับหมูจักคือกัน
ล่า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 มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งหมดเดียวน่ะ
ลุงข่อยว่าข่อยเคยเห็นบ้านข่อยได้ส่งนี่นะ
โอ้ยจะว่า
อ
โอ้ย
โอ้ยื
ม
อีหลีเลยล่ะ
ชาตินี้
คนละอย่างกันจะมาหาว่าวอะไร
มันมีแต่เมืองหนาว มันเป็นดอกไม้
บ่
ให้มันออกดอกก่อนมัน
เมืองหนาวมัน
ดอก
ละมี
มี
อันนั้นเจ้าอะไรมันจะได้ปลาจะมาหาว่าวอะไร
ผมว่าน่ะ เออ
มันก็คือกันอยู่แต่มันหักต้นสูง
เอาอีกแล้ว
ผักหวานก็คืออยู่ดอกผักหวาน
สละแออีกแล้วสละแออีกแล้ว สละแออีกแล้วคนในบ้านนี่ไหม
อันนี้เขาเรียกดอกซันเดีย
บ่
จะละแอต่อต่อรอย
อ๋อมันก็คล้ายๆคล้ายอยู่แต่มันอาจจะไม่เหมือนมันอาจจะไม่
ไม่ได้ไปไม่ได้ดอกมะมุ้ยหรือเปล่า
ฮะ
เออคล้ายๆกันอะดอกหมามุ้ย
ดอกมะมุ้ยหรือเปล่า
บ่ดอกมันแบบนี้ล่ะ
เฮ็ดจังไดจัง
บอมดอกน้อยๆจะมาหาว่าวคนจักกันเบิดละ
มา มาทุกปีเฮ็ดจังไดจังว่า
ใบใหญ่ๆใบ
อาปากเห็นลิ้นไก่
ไม่เจอกัน
ใหญ่ๆใบ
แล้วเจ้านั่น
ได้สิบปีแล้วโอดไป
ใหญ่
ก็ดอกไม้เมืองหนาวว่าสิบ้านข่อยก็มีว่าซั่นว่า
เจ้าต้องเสื้อแล้วเนี่ย
เสื้อละ
แม่เราแม่ผู้ใดนะเฮ้อ
แมวเลยวะนี่
เอาโจ้ไปแจโจ้
ๆอีกแล้วเนาะ
เคยพ่อพ่อหน้าลูก มาหาลูกทุกปีสิบปีไม่เจอลูกสาวว่าซั่นไม่อยู่ก็ถ้าเกิดเหตุ
ปวดโพ่
แม่บุญธรรมมันเว้าเลยโอ้ยมาหาลูกเราทุกปีว่าซั่นใส่ลายลูกเคยนี่มากแต่เนาะใส่ลายลูกเคยไม่เท่านี่เนาะ
โอ้ถูกใจเสือเลย
เห็นว่าลูกเคยบ่ปากจะเอา
แต่มาเบอร์
ถูกใจเสืออ้าวลูกเสือกันยัง
โอ้ยเห็นลูกเคย เห็นลูกเคยมาป่าเนาะเบ้าเอาเบ้าเอาสิแล้ว
เห็นเสือล้อๆแบบนี้คิดว่าเสือว่ามีลูกมันไปเบิ้งแล้วลูกสาวจะจบปริญญาล่ะ
คนไทยผู้เนี่ยเขาจบปริญญาตรีแล้ว ปริญญาเอกแล้วเขาต่อโทต่อเอกแล้ว
หล่อแบบนี้น่ะมีลูกเออเสือน่ะอีกไว้
เปลี่ยนเรื่องนะเวลาจะทำเป็นเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
หลายปี
เสือมันจะได้เมียใหม่แบบนี้สิล่ะมันเป็นแบบเจ้านี่ล่ะ
อยากได้เมียใหม่
เป้ายังเกินเหตุเกินจริงนี่ล่ะโอ้ดีแล้วเสือเนาะเป็นโสดอะเสือเอ้ยว่าย้อนเวลาได้ก็สิบ่อยู่กับป้าแตนดอก
นะ
เอาแล้ว
อ้าวลั่นแล้วลั่น
เอาได้ยินแล้วเด้อได้ยินแล้ว
เอ้
แล้ว
เด้อ FC เด้อ
ยคลิปนี้ฝากถึงป้าแตนนะ
บอตัดเด้อคลิปนี้บอตัด
คลิปนี้ฝากถึงป้าแตน
มัน มันย้อนเวลาบ่ได้
อ๋อ
อืม
เวลามันหมุนกลับไม่ได้เนาะลุงเนาะ
อืมย้อนเวลาได้เลยโอ้ย
ชาติหน้าก็จะได้เกิดหรือบ่ได้เกิดบ่
เกิดนั่นแหล้วเว้ย
จักมี
คัน
โอ้ยทำบุญขนาดนี้ต้องได้เกิด
ได้มีหรือบ่ได้มี
คันย้อนเวลาได้เขาก็คิดว่าเอาผัวล่ะลุงเอ้ย
แหมมึงบ่ได้เกิดแล้ววิวเว้ย
อ้าวไอวิวไม่ได้เกิดแน่เลย ไอวิวไม่ได้เกิดแล้ว
วิวบ่ได้เกิดแล้วมึงบัดนี้
เกือบมึงบ่ได้เกิด
ไอวิวไม่ได้เกิด
แล้ว
เนาะ
แล้วลุงวางมานี่ลุงวางมาอย่างไรย้อนเวลาได้
ไม่ได้เจอไอเต๋อแล้วตอนนี้
อ่า
โอ้ยอมเวลาได้เอา
ใช่ไหม
ย้อนเวลาได้เอาเมีย
เอา ลุงหลางบอกเอา
ลุงวางบอกอะ
ย้อนเวลาได้จะเอาเมียสิบคนบุญบอก
คุณแล้ว
โอ้ย มีแห้งเอาเขาอยู่บ่ดิ
เอ้ย
สู้ลุงจิมได้บ่สู้ลุงจิมได้บ่
เอาไปเฮ็ดเวียกงาน
เป็นผู้เดียวกับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเอาใจเขานั่น
เออเอาพอละ
มาแล้วนะ
เอาละเอาละดิ
เนี่ย
มันจะเลยเต็นท์แล้วมั้ง
นู่นเอาไปนู้นดิ
เลยสิ
อาชิต
เอาไปนู้นนู่น
ต่อ
ไปเอาขึ้นมา ต่อมาทางนี้มาเอาพอพื้นอยู่นี่อะ
อืมเอาหมอนมันบ่แดด
เอาให้อยู่ลำไรไง
บ่แดดได้ทางนี้
ครับไม่เหงื่อนี่
เออนั่นแหละเขาส่งให้พอฟื้นเนี่ย
ปูน้ำขากล้องจะบูบูบูน้ำขาโต๊ะเขียวบูบูบูไปทางหน้าพี่แอนไปไป
อะต่อไปอีกต่อไปอีกขยับขยับ
มาต่อแถวมาต่อแถวมา
รถมา
เอาพี่
บ่ถอยบ่
ต่อไปเต๋อ
ขยับขาเข้าใหม่
อย่ายางนะ
เอา
โอ้เนาะมาเข้าแถวนี่
เข้าแถวเข้าแถว
ครับผมครับ
โอ้ยเจ็บเลยเนาะบ่ให้ง้างเลยยืนเอา
ป้าสบ้าน
นะนะ
ยืนเอายืนเอาคือยังตรงเนี่ยเออ
ลุกขึ้น เออ นี่แหละ มาอะปุ๊
เอาเจ้ารับก่อน
เอาไปสมุดก่อนจะเฝ้าลงนี้เอาไปสมุดก่อน
อะ
ไปที่ทุ่งน่ะ
ใส่ใส่พุ่งอ่ะ
เอ
มันบ่ได้มีเลย
โอ้ยหาเบาอะไรผมมีเด้อ
อ หนูมาเอง
ใส่ไหลเลย
เปล่าชวน
เปล่าส่วนนะ
จอยอุ้มปุ้งไปอะไรมันจะว่าอะไรเนาะ
เป็นไงล่ะ
พี่จังไหนพุ่งเนาะลุงเนาะ
กล่าวหาเลย
เขาบอกว่า
จอยอุ้มฟุ้งมันได้
จอยอุ้มปุ้ง
คน
ดอกเนี้ยมันมีหลายสีมันมีชมพู
คนสมัยใหม่ผู้ชายก็ท้องได้เขาบอกว่า
มันมีเหลือง มีแดงมีม่วง
โอ้ยประเทศใดท้องได้เด้
มีขาว
เอ้าว่าเห็นมีท้องมาขอดจะเทือน่ะ
มีท้องเราคืออยู่
แต่ว่าแมนทอมว่าอนาคต
บ่ได้มีลูก บ่ได้ตั้งท้อง
อืม
มีเบิดแม่นของมันน่ะเนาะมีท้องเบิดทุกคนนะ
เต๋อถ้าเป็นเบลอ
หมายถึง
ถ้าคืออื่นแท้
กันนะ
แล้วแล้วนะเต๋อโอ้ย
โอ้เบิ่งแล้วเป็นสองคนเนาะ
ทำงานอ่ะ พัดยืนด่าเราบุญอ่ะ
สักสักปีแล้วเขาอยู่กันมานี่เขายังบ่ฮู้อีกบ่
อ่า
กล้าถามอยู่เนาะเขาเป็นหยังเต๋อซั่นบ่
เดี๋ยว
ถามถามเขา
สู้อยู่กันมาขนาดนี้สู้ยังถามกันอยู่บ่ว่าเป็นแบบนี้แต่หึง
อ่า
อยากให้เจ้าบอก ใจเย็นๆหน่อย
จะมีคอนเทนต์
มันกำลังขึ้นน้ำไก่มันอยู่
ใจเย็นๆ
พอมันเอาไก่ไปยองของมันนี่
คนมาต้มกินเหรอบ่เตอ
โอ้ยอันนี้
หัวยามหนาวเนาะต้มแซ่บอหย่าง
ว้ายบ่ว่าเลย
อันนี้คือผู้พองย่องกินดูสิสดมาได้กัน
กินได้เลยเนาะ
เขาพวกเขาตั้งร้านเนาะ
มันจะไปทำอะไรได้มาจู
ลวกลวกจิ้มเนาะ
เขาจะแซ่บว่าเขาตั้งร้าน
เออ
มาดอกมาเป็นยังไง
ไงเออ
สมหันสมนีได้บาท
เสี้ยไม่ใช่อะไร
อันนั้นกระสมอันนี้กระ
สมแล้วนั่นสมแล้วนี่ได้บาท
กินหิวข้าวใช่ไหมนี่
ใช่
ละลายแล้ว
ตาม
คือป้าที่บ้านเราก็หุงข้าวแล้วมี
ตอนอยู่ในร้านอยู่โอ้โหเขาตั้งร้าน
เออ
จอดมาเลยนะนี่
เอา
ได้ไหม
จอดมาใกล้ๆเลย
นำมาเลย
เออจะเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้สิแล้ว
อันนี้ของแถมได้นี่เพิ่นแถมมาได้นี่
อ๋ออันนี้แถมเหรอ
เนี่ยอันนี้แถม
เอาเอามาหดน้ำ
เอาเติมน้ำให้ด่วน
นั่นนั่นนั่นน้ำนั่น
เติมน้ำเติมน้
น้ำไหลอยู่
มันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวนี่ใส่น้ำนี่เรา
อันนี้เขาบอกว่ามันสูงระดับอกเลยนะเนี่ย
ำอืม
หาเนี่ยผมหัวเลย
เอาเลยล่ะยังละ
เราก็จะได้ถ่ายรูปก่อนเพื่อน เราอยู่นี่นี่นี่ดอกมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นบอลลูน
ข่อยเห็นแต่ดอกยาบ้านข่อย
อ๋อมีดอกแล้ว
ดอกยา
เหมือน
เอาอีกแล้ว
บ้านอีกแล้ว
บ่เห็นบ่
สิขายอะไรคือกระเจ้าป่ะนี่
มันหลายเลยเนาะบรรทุกตุ่มนี่เนาะมีอย่างเด้บรรทุกตุ่มนี่เด้
มีทุกอย่าง
ข่อยเห็นแต่ดอกยาบ้านข่อยแล้ว
เกือบห้าร้อยแล้ว
ร่วมนี้เนาะบรรทุก
เกือบโดนห้าร้อยแล้ว
เห็นแต่ดอกเข็ม
ไปเพาะขายเลยไม่ได้แถวบ้านมีเพาะขาย
เออเพาะขาย
พอขายเด้อขยันเจ้านั่น
เดี๋ยวลุงพลจะไปซื้อ
เออ
บ่ได้ไปเบิ่งตัวอย่างบ่ได้รับได้นอนเนาะ
บอสนี่นะ
เขานอนเลยไหนเพาะต้นไม้
ถุงละห้าบาท
เจ้าก็เหนียวตัว
ไอ้ขี้แกบ
เดี๋ยวเขาอยู่
กันว่าดอกเข็ม
หัวโตมันยิบสั้นไปหานะ
ว่าดอกเข็มกับยุคู่นะมีสีขาวสีแดงสีชมพู
โอ้โหมันตกต่อไปอีก
สีเหลือง
เออ
เห็นเป็นดอกพักเป็ดนั่นแหละ
ไปย่างไก่กัน
เออไปไป
น้ำหนักไปที่รถเดียว
โอ้
อะ
ยแบบนั้นคนละรถแล้ว
เบิดแล้วบ่เนี่ย
จ้า
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งเลยโพ
โอ้คือสิเบิดเร็วแต่ว่า
ฟังอย่างบ่
มาว่าว่า
ย่านน้ำหนักรถเดี๋ยวจะฟังอย่างบ่
ลุงโทนี่ก็กลายไปแล้วผมว่าอยู่
ตายได้ไหมเนาะตายได้ไหมตอนแรกนี่เนาะมันย่านน้ำหนักรถนี่มันจังบ่รถ
โอ้อันนี้สูงจังโอ้มีดอกแล้ว
โอ้มีดอกแล้ว
มีดอกแล้วสีม่วง
มาเบิ่งดีๆมันว่าจาศักดิ์สิทธิ์เลยมันตายแล้ว
โอ้ โอ้กินมันคล้ายๆผักเสี้ยนเลย
โอ้ยแม่เธอ
ใช่ไหม
ยากระดอก
ผักคล้ายกลิ่นมันผักเสี้ยนนะพ่อ
จังหน่อยมันสิเศร้า
อ่า
จังหน่อยมันสิเศร้าคนปัดไปที่เอฟได้เป็นล่ะ
ก็ได้ดอก
เบิดคุณค่าแล้วเท่านั้น
อันซุมือนี่แซงให้ตายกันเฮ้ยยืนคนน่ะ
อ๋อนี่หมู
มันยังอยู่มันยังหยาเป็นมึนเลย
เนื้อมือกลอง
เจ้าหึงแล้ว
เนาะล่ะ
ได้แต่คำ
พี่กลองอะสีเขียว
เร็ว
เอาอีก
ควายเร็ว
โรบี้นะปี
เออหน่อย
จะตายเร็วแน่นอนห่วยยังอยู่อยู่
ไอ้สักแอะกับบูมี่ดิ
เออ
คนยันตายเพราะมันไปก่อน
คือมหาจักรพรรดิอยู่บ่อายุยืนหมื่นหมื่นปี
ตายเร็วกว่าหมูดิ
ก็ตาถึงไอ
วาง ซุย
ไอเป็นเลือด เรียบร้อยถึงบ้านยา
บ่หอดหมื่นด้วยดิ
ถึงแย่งราชบัลลังก์
เจอต้นใหญ่แล้วแบบ
หนังหนังหนัง
หลังจีนกำลังไฟแรง
หนังจริงหนังจริง เรื่องจริงไม่เป็นอย่างนั้น
ฮะแล้วลุงจิมหายไปไหน
ไปอีกแล้ว
ไปอันนั้นแหละ
ลุงจิมน่ะ
ลุงจิมหายตัวได้นะ
แปดนาทีอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
แกไปกินข้าวอยู่ในครัว
โอ้ยเก็บท้องดีไปก็คือกระดูกชิม
เห็นไปกินสองเดือน
เรากินสองเสือแล้ว
เช้านี่ก็ไปหากิน
แล้วแล้วกินดีเลยล่ะย่ำเปียกแม่มาลุงวาง
โอ้ยลุงวางก็อยากได้คลิปซื่อๆแล้วก็ละมานั่น
ไปลง
เออ
เราบ่อยากเราบ่ได้ได้คลิปเราไปเลยเด้
เขาบ่ได้อยากได้คลิปแล้วบ่มาซ้ำใครจะเป็นหัวเราอะ
เออ
ลูกอยู่แต่ในห้องพุ่น
เออ
ลูกไปเที่ยวก็โทรหาเร่งมาดูมาดู
โอ้ย
นิสัย
เดี๋ยวคลิปดิ
เอออยากได้คลิปลูกเด้
เออ
อืม
อ่าถึงชั่วโมงที่ต้องถ่ายคลิปลูกแล้ว
แล้วก็เป็นห่วงเนาะ
มีมาจักเถอะ
เออ
กันแล้วมีให้เท้าไปละว่าซั่นว่า
อืม
กลับมาลูกนาอยู่คือยังบ้านนี่
เห็นภาพตามเลย
เห็นภาพตามเลย
เด็กน้อยเขาอยากไปเล่นไปมวนกับว่าให้เขาไป
เออ
เออ
ยานเขามาถ่ายคลิปลงช่องเจ้าของโอ้ย
เออ
เป็นพ่อไปได้ผู้นี้
มาแล้ว
เฮ้ย เมื่อวานยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มาแล้วสวยแล้ว
ใจดี
สรุปแล้วคืออัน
ทำวันนี้
อยากได้คลิปหรือเป็นห่วงลูก
อยากได้คลิปลงช่อง อยากได้คลิปลงช่อง
อ๋อโอเคโอเค
ลูกบ่อยู่เด้ลูกไปเที่ยวเนาะลูกก็ไปม่วนอยู่มานี่กลับมาหน้าบูดอึ้งตึงอีพ่อมากับลูกหน้ายุ่งไส้ละบาดนี้
กินหนายังไปเลยบ่
แต่ว่าลูกบ่ยอมให้ถ่ายคลิปละบาดนี้
หายเหนื่อยเลยลืมเหนื่อยเลยฟังลุงเพลินเลย
เขาก็บ่ให้ถ่ายคลิปแล้วให้เขาเนาะ
เออ
โอ้ไปที่ไปที่กำน้ำพักหายแล้ว
เอามวนเขาบ่เป็นซั่นแล้ว
ได้ดินแบบนี้ก็ได้นี่
อืมอันนี้เราจะได้คลิปซื้อดอกก็เล่ามาน่ะนะ
สรุปแล้วก็อยากได้คลิปบ่เนี่ย
มันลูกติด มันลูกติดพันแล้วลงบ่ได้น่ะนะยังคาอยู่
เอาเอาทั้งคลิปนี้ทั้งเรียกไหน
ขึ้นขึ้นมาแล้วลงมาได้เลย
ปกติถ้าเราสลาดคือยังลูกจิ้มแล้วไปแล้ว
เออ
คือพิษว่องวะ
เออทำท่าโอ๊ยปวดเยี่ยวโอ๊ยปวดนั่นปวดนี่แหละไปแล้วที่ยังลูกจิ้มนี่พูด ไปหาคลิปใหม่เลยพูดไปคอนเทนต์ใหม่แล้วพูด
พอกินนี่ได้แล้วได้แปดนาทีดิ
อ่าอันนี้ได้แล้วสองคลิปแล้วลงต้นไม้เนี่ยสองคลิปแล้วลุงจิมนั่นคลิปที่สามหมดไปหากินข้าวเศร้าอีกแล้วบาดนี้
ฮะเดินมาแล้ว
เช้า
คลิปนี้เผาทั้งลุง
แน่
จักไปเอาแนวมาแต่ละไผ่บุนี่
วางเผาทั้งลุงจิม เผาหมดเลย เผาหมดเลย
เอาไปโลด
ตั้งแต่ค่อยบอกเจ้าแล้วมาอยู่ด้วยนะโอ้คอนเทนต์นี่หลากหลายขนาด
แก้เอา
อืม
อะไรไม่เคยทำก็ได้ทำ
เออ
เอาคลิปกินข้าวแน่เฮ้ย
จังหน่อยมากับงานเข้าแล้ว FC คนเลย
ด่วนกลางดึก
ด่วน
เดี๋ยวตังดึก
ใจมาด่วนกลางดึกเลย
วันนี้ผมมาบ่หมดแล้วน่ะ
สี่ทุ่มงาน
แย่ บุญเนี่ย
วนกล้องนี่เนาะรถทั่วร์ผมว่า
ยัง
ลุงเขาปั๊มก็บอกว่า ต้องจอดด่วนไปนะ
ลุงจอดซื้อ
เข้าห้องน้ำหน่อยไม่ได้เลย
เจ้าหน่อยกับใช้ชาแนลออกไปสวนหน่อยแทบช็อกนั่นน่ะ
สุดอึ้ง
สุดอึ้ง
น้ำตาไหล
น้ำตาแทบไหล
โดนเผากันเต็มๆเลย
สุดอึ้งแป้งล่ำวิ่งมีพ่อ
FC ตัวจริงตัวนี้
แทบช็อกเปิดมาเจออะไร
เจออะไรลูก
เจองูทอดิโป้นี่คนจองงองอยู่แทบช็อก
งูใหญ่มัน
ปล่อยกันเนี่ยมึงนี่คลิปใส่งูซูมกับมันจะเห็นตัวงูมาดิคนจองงองอยู่
แต่มันก็โดดนะ
งูงูอย่างงูบังงูแต่แห
โอ้ย
งูกินป่า
ฟังจนเพลิน
คณะกับเงื่อนเก่าอยู่หน้าทำจะมีงูผิดอยู่หันโอ้งูกระบะมันก็ย่านตายอยู่เนาะมันก็ไม่ได้ไปค้นอยู่แบบนั้นหรอกงูกระบะกันเลยงูกระบะมันก็เลื่อยเขาอยู่ในป่าไปเลยเนาะ
ลุงมาเดี๋ยวเบิ้งว่ะ
มีแต่งูแต่แหงูกินป่าแล้วอยู่หันน่ะ
นอนไม่หลับทั้งคืนมีบุญหนีออกจากบ้านเนี่ยไม่ใช่เบิ้งว่ะ
บ่มาเบิ่งของเจ้าไล่สาระของเจ้านะเคยบ่มาเยี่ยมลูกบ่กี่เดือนกับว่าสิบปีอยู่เลยไปที่มาจากเบิ่งเจ้า
หมดแล้วบ่ลุงหมดแล้ว
ไล่สาระ
อ้าว
เขาไม่เอา
โอ้ย
โอ้ยคลิปแล้วว่า
ทุกไฟเนี่ยด่วนล่าสุดจะบ่มีคนเบิ่ง
เอาคือเดียว
ยังยัง
เปลี่ยนลูกวางแล้วเปลี่ยนลูกวางอยู่เนี่ยแล้วจะไป
ขึ้นไปโลดขึ้นไปโลด
สร้างภาพ
ลูกวางบินหมดแล้วน่ะ
อย่าไปลงคลิป
ไม่ถ่ายนะ ไม่ถ่ายไม่ถ่ายลูกวางบินหมดแล้วขึ้นไปเลย
เออไปขึ้นไปเปลี่ยนแล้วแน่นอนน่ะเราจะไปหาน้องตองอีกหน่อยฮะถึงเวลาไปหาน้องตองแล้วน่ะ
เอาไปเรียน
ชั่วโมงก่อนเด้อดิ
เออไปเรียนแล้วทำทางไปเป่าน้องตองไปรับน้องตองอีกหน่อยฮะ
มา
เอาเอาไปรับจริงเนาะ
อันนี้มันเป็นอรรถรสในการทำงานนะ
ก็เลยยาวๆไปเลย
ฟังเพลินจะลืมเลย
อ่า
ทำงานไป
ก็ลืมเนาะ
ไม่เหนื่อย
แล้วแสดงสดครับ
แค่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันเฉย
ผู้ใดไทยยาวๆของกลับไปเด้อแบตเตอรี่เบิร์ดเอาโลด
ๆไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องของลุงจิมเท่านั้นแหละ
เราลงอะไรมาน่ะนิสัยน่ะ
มามา
มากับมักง่ายเนาะเนาะนิสัยอะเนาะ
มา
โอ้ยเนาะ
เอาเอาเอา
เอามาพี่ ยังอีกพอปะโก้ดิไหม
โอ้ยกะเฮ็ดกะเฮ็ดป่า
เอามาพี่
อันนี้สร้างภาพ
โอ้โห
โอ้ยมันจะได้ง่ายอีกนะ
อ่าเดี๋ยว
ไปไทยกันไปไทยกัน
เดี๋ยวตั้งกล้องเด้อสั
พูดตั้งกล้องเลยคลิปที่สามที่สี่เลยพี่น้องเลยคนอื่นไม่ต้องลงหรอกเบิ่งซองลุงจิมผู้เดียวก็พอ
นั่นแหละ
มาพี่มาซ้อแล้วพี่เจ้าน่ะ
เอาเจ้ากระถ่ายอยู่นี่ว่า
เบิ่งแล้วก็อันซับเลย
ข้างหน้าไม่มี
นี่นะคะก็ขอจบคลิปลง
ถ่ายทางหลังเลยเห็นขี้เลย
อ้าว
คุยกันม่วนๆนะคะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกประมาณ 200
แปดนาทีได้บ่
จะเสร็จแล้วนะคะ
ไม่ทันไม่ทันเลย
เป็นคลิป
เอาทำมาเป็นว่าเป็นหยังขี้ดินขี้ดิน
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
เบาๆนะ
สวัสดี
ต้องเสือมา
ลบทิ้งเลยมา
สวัสดี
แต่เราเป็นลบทิ้งเลยคลิปนี้ลบทิ้งเลย
ขยันมันไม่ได้ขยันมันไปไหนไม่ได้
เป็นหยังดอกเขาบอกเบิ่งไก่ปานนั่นดอกจะทายมาจากนาทีเลย
ไม่มีทางเลือก
ยังไงก็สามนาที
ไม่ได้ไปน่ะเออไปปุ๊บไปนะเริ่มขี้เกียจเลยนะ
ไว้ไว้เลยเป็นหยังนี่
เฮ้ย
โอ้ยบ่ได้ใส่กินเลย
เอามาลุงกินสร้างภาพเอาให้จบ
เร็วๆลูกจิ้มมาเร็วๆหน่อย
โอ้ย
ไว้ไว้แม่
โอ้ย
ออกไปปุ๊ออกไปปุ๊
เสือขามันเปื้อนโอ้ย
ออกไปปุ๊ออกไปปุ๊
โอ้ย
เอาสองร้อยสุดท้ายแล้วลูก
นี่ใส่ทั้งนานี่
มาเร็ว
ทั้งนา
ทั้งหนาจังไหนเรายัดมันกายทั้งหนาเลยนี่
ยัดเจ็บพกสูงแล้วนะ
เออยัดโพดยัดเหลือ
อ้าว
เออเอา
เจ้าเมื่อยซะ
เอาพอพื้นเอาให้ลุงกินเจ้าจะว่างเองยื่นใส่มือแล้ว
เออ
ตายแล้ว
ยืนใช้มือจะได้ยืนใช้หน้าอกคนเลยว่าค่อยๆเลยเป็นอย่างเลย
เร็ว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 
มันอยู่ขอบ
มันห้ามลูกบอลเด้
ใจเย็นพอใจเย็นแม่คำใสบอกไปใสดอกโอ้ย
เอาบอกว่าเร็วๆเนี่ยผมว่า
เราเรายังบ่ทันอาบน้ำดอก
พอฟื้นไม่ได้ซื้อข้าวหลามมาให้แม่คำใส
เออหลายมือแล้วเจ้า
โอ้ย
เอาลามลืมหัวแล้วก็บอกมาเมียเราเร็วเวียนแต่ลุงจิมนั่นแหละแล้ว
ลงเขาก็ยังบ่ให้ลง
ได้ไม่ได้ผมจะไปฝากเมียผมเหมือนกันว่ะ
ขอล้ำลืมผัว
เอาลามลืมหัว
มากแผนการ
ใครนี่เมื่อน่ะกินได้ล่ะ
ตอนนั้น
กินแล้วก็เอ๊ะใครมาบ้านเขาละว่าแล้วเขาลามเนี่ย
แม่นบ่พ่อ
โอ้ยใครมาบ้านเลยแหละ
เบิดแล้วบ่
เอาคือบ่มีอย่างสูง
เออละ
มันแค่ไปนำทาง
ต่อเลยนะ
พี่ต่ออยู่เด้อพี่ต่ออยู่เด้อ
เดี๋ยวบอกเอาไปช่างเอาอยู่เพื่อน
อ้าว
โอ้จะสิเอาขึ้นรถเนาะ
ประมาณสองสามร้อย
บอมันหัก
สองสามร้อยเหรอ
หิวบ่เห็นบ่สูง
มา
พี่พ่อใหญ่อัน
อีก
เราเสียไปพี่นะ
เยี่ยมครับพี่
ไปวางบ่
เออพ่อใหญ่วางเราเสีย
จะว่าไป
พ่อใหญ่วางเราเสียไปพี่
ผมก็เตรียมไว้แล้ว
แต่นี่เสียอันอันต่อไอ้ถุงมันไปเสียได้ถุงอื่นอีก
ใจเย็นพ่อใจเย็น
ทำได้หลักฐานตัวนี้
อันนี้เขาเสีย
ไม่ไหนหรอก
หน้าหลักฐานดิ
ปรับสองเท่าปรับสองเท่า
เยี่ยมผมไม่ได้เฮ็ด
หา
ไปใช้แล้วก็อยู่นี่แหละ
คนไม่ไปไหน
รับรอง
เอามาจะบอกอันข้าวหลามลืมลืมลืมผัว
มักง่ายเนาะ
โอ้ย
เอาไปให้เมียกินน่ะ
เอาละ มันพอจบแล้วล่ะ
ใครมาเอาละว่าแล้วเนาะเมีย
นั่น
กินเข้าไปแล้ว
เออรุดคอหลออีกแล้วพยาบาล
นะ
ไหนโอ้ยเจ้าเลยเห็นเนี่ย
ใจเย็นๆคำมันน่ะกระทามันเนี่ยเอามามามาเสียบแล้วเว้ยนั่นห้าร้อยแล้วอันนี้ก็ได้
โอ้ยโยดูดู
อืม
ยังไม่ตกลุง
ต้นละ
หักแล้วนะ
เอาขึ้นอีกตั้งหากเลย
ห้าร้อยด้วยแก
ดอกงาม
ป้าป้า
นะหัก
ตั้งหาก
ป้าดาจับอย่างนี้แล้วหนูจะรับตรงนี้
ค่าที่หักหักเลยเด้อ
เออ มันจะได้ไม่ติด
บ่ตาย
โอ้ย
เออ อย่างนี้แหละถูกแล้ว
หักค่าแรงเลยห้าร้อยแล้ว
เสียบใส่น้ำไว้
สองต้นก็พันหนึ่งแล้ว
มันสิออก
โอ้ยดอกมันสวยเนาะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เนาะดอกสีม่วงเนาะ
มุดมือละสองเทื่อ
ไม่เหลือไม่
เหมือนเหมือนเหมือนดอกน้องเชิญเนาะ
เหลือไม่เหลือแล้วงานนี้
กำลังฝืนบอกที่ลงมา
เนาะแต่มันสีม่วง
เนี่ยอันนั้นมาลดในแล้วออเลยวิชาเท
เออ
เดือนหนึ่ง
มันเป็น
โอ้เขา
เท่าไหร่
ปลายทาง
ตาแดงเหมือน
เท่าไหร่เดือนหนึ่ง
เลยมัน ต้นทางเลยกว่า
เอาวางรถ
เดือนหนึ่งบอก
อยู่แต่แดด
ต้นแต่ติงละไม่
เจ้าทนแดดพัฒนา
มันติ่งดึงมาแล้ว
แล้ว
อ้าวจับ
ฮะเจ้าน่ะทนอยู่บ่แดดน่ะ
เอาแล้ว
เออมันก็จะมีความทนอยู่ละมั้งจะเกิดเป็นต้นไม้เนาะ
ใกล้แล้วลูกจิมใกล้แล้ว
เออเดี๋ยวเบิดเลย
มันบ่ทนแดดมันก็ไม่เกิดเป็นป่าขนาดนั้นเนาะ
โอ้ยยังสามอันนึง สามอัน
ไปอยู่ในน้ำดิ
อืม
คลิปนี้
อ้าวเดี๋ยวลงแบบบาน
ดูดูคลิปนี้ดูให้จบแล้วว่าแล้ว งานจริงเลยอีหลีไม่ได้สร้างภาพเลย
บ่ได้สร้างอะไรเฮ็ด
สองคันรถแล้ว
ประดาคนเสียดาย
อันเดียวก็
เมื่อสักครู่นี้พักเบรกเพราะ
บอ
ขึ้น
ว่า
บาง
รถคันหนึ่งได้บัด
เบาหวานจะขึ้นครับเลยไปกินข้าว
อ่าบ่หวาน
ไม่ได้เคี้ยวเลย
เบาหวานเป็นตัวนี่ได้
เบาหวานมันเป็นน้ำตาล
บ่
เรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อย ขอบคุณป้าไทยบ้านที่ทอดเป็นเชียงให้นะครับ
หยังก็ทอดให้มินผัด
อร่อยมากเลย
เจ้ารักกินของเพิ่น
โอ้ยย่องกินเป็นเนาะ
เออแล้วก็แจ่ว
เอานี่
อีกหกสิบต้น
อ๋อย่องอยู่ย่องกิน
อืม
ประมาณสองร้อยสองร้อยสองร้อย
อ่ะ เนี่ย
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ
ลูกไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ว่าแล้ว
สร้างภาพเสร็จแล้วครับ
โอ้มันสิละ
นี่หยังวะ
มันยังได้แปดนาทีนึงอะนะ
งานนั่นได้แล้วอยู่เดี๋ยวมาล่องคลิปสิไปอีกแล้ว
เออ ราดตอนขนาดเลย
เดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปเจ้า
ผมจะลงแค่
ตัดพ่อ
มา
สี่
ให้
เห็นงานบ้านสำนีน่ะ
นาที เพราะว่าเราช่องเล็กเราต้องรีบลงครับสี่นาทีลงเลย
สามคลิปแล้วข่อยยังบ่ลงจากคลิปอยู่
FC ไม่ต้องไปดูนะครับ ช่องลุงจิมนะ
เออเฮ็ดงานกับมาแล้วแน่หนีอีกแล้ว
มันไม่เคยเด้งอยู่แล้วลุงลุงพลมันมันไม่เคยเห็นลุงคลิปลุงจิมเด้งเลยไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกัน
ค่อยกด
เออมันเด้งบ่อยไงอ่ะ
ค่อยกดยกเลิกติดตามมานานแล้ว
เออ
เดือนนี้ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ปังปังปังไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็
ติดก็ได้
เป็นไรพรุ่งนี้มะรืนนี้แกก็กลับบ้านแล้ว
เออ
มีคนดูแหละมันรู้นิสัยแกดีไง
นะ
แกจะไม่มีคนดูปั๊บแกจะกลับบ้านทันทีเลย
เออ
ไปรดน้ำต้นไม้ก่อนลูกเอ้ย มันเหี่ยวเมื่อไหร่อยู่บ้าน
แล้วเดี๋ยวเอาขอล้ำลืมลืมไอ้ลืมผัวไปฝากเมียออกมาเหมือนผัวตามต้นไม้เองดิ
ฝน โอ้ดีนะชั่วโมงนี้ลุงพลมาช่วยไม่งั้นน่ะเสร็จเลย
มันเหี่ยวนานแล้วต้นไม้บ้านเจ้านะ
ฮะ
เจ้าเพิ่งรู้บ่
เหี่ยวนานแล้วเอาซะนะอีกสองนาทีทุกท่านดูให้จบนะครับ ดูคลิปอย่าข้ามโฆษณานะ ท้ายคลิปมันจะมีเด็ดๆอยู่เรื่อย อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งคลิปผ่านนะ
มันคาโก้แม่น
ปลากาแฟด้วยครับกาแฟ
ยังเหลืออยู่บ่
โอ้ยอร่อยกาแฟลุงพลนะโกโก้โกโก้ลุงพล
อืม
ยี่สิบแล้ว
นิดเดียว
ตอนเช้าเนี่ยครับ
เสือเอาหูเข้าขาวออกจากหูเนี่ย
ต้มต้มน้ำ
ใส่อะไรน่ะ
แล้วก็พากเสียง
ดอกไม้อีก
ต้องไปขี่ต้องขี่ไปส่งเขาเจ้าเด้แสดง
เออมันไปผู้เฮือไม่
เออมื้อนี้เราจะต้องไปส่งแสดงเขาอีกเด้ผู้เรื่อง
กดไลค์กดแชร์
ไอ้ลุงวางนะไปยังว่าได้ไป
ใบมะกรูดใช้ซอกคอติดเรือนแล้วก็ลูก
เชื่อใจ
ขอโทษ AI ก่อนขอโทษ AI ครับ
เอาไปขึ้นเขาเจ้าเด้อลุงวางเจ้า ไปส่งผู้เรื่องล่ะ
ไปเสียคนง่ายแล้วนอนลุงวาง
ก็อีหลี
จะเอาไว้
บอกพ่อ
เบา
อุ้ยหมดแล้ว
พูดจริง
อีกแปดต้นลุงจิมอีกแปดต้น
เฮ้แม่วันนี้เฮ้แม่ลุงวาง
เอ้เดี๋ยวนี่เบิร์ดนี่แม่เจ้าแม่เจ้ามาเท่ไปแท้
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
คลิปนี้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีลุงจิมมี่ไอ้ยาขอบคุณทุกท่านนะครับนี่เลยดอกอะไรนะซันเดีย
เป็นพันเป็นพัน
ป้าดยี่สิบกว่านาทีเอาคลิปนี้คลิปเดียว ลงไปเลยคักก็ไลสดพุ่น
ของก็เยาะอยู่หั่นล่ะ
กองเอายอกันอยู่นี่เด้อ FC เด้อเบิ่งกันอยู่นี่แหละนี่ครับผม เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
มาป้าละ
เดี๋ยววันนี้เพิ่นก็จะรดน้ำให้ช้ำนะครับผม
บอกว่าไปเอาบัวมาบัวอยู่มุกดาหารเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถกลับไปเอา
ชันดีอะนั่นอันยาวๆเป็นอย่างชันดีเลย
นี่ครับผมรดน้ำต้นไม้แล้ว
โอ้ยแต่มันนอกก็เกิดมาแล้วก็บ่เคยเห็นยังหาบ่อยทุนมา
โบมัน
หาเสือเราอะไรแต่มันนอกไล่สาราเพราะว่าเขาเจ้านั่นล่ะไล่สาระช่องจิมมี่เรื่องจริงอะไล่สาระกับไทยบ้านนอกเด้อน่ะ
โบโบนั่นตัว
ไม่มีอะไรเลย
โบพื้นแบบไข่เนี่ย
เป็นหยัง
มันมันขาหันน็อต
หมุนมาโลด
หมุนไม่เป็น
แย่ลากมา ตัวไหน
โอ้ยมันมีชายตัว
อืม
ต้นไม้ป้ามันหดดีเลยเด้
อืม
เป็นอย่างสิโมหนนี่บอก
เออ
หดนี่ซะก่อน
พักฟื้นพักฟื้นไปก่อน
เขาเขาให้หดเช้ากับแรง
สาดมาเยอะมันถือกล้องเลย
เช้ากับเย็น